ก็กราบสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับรายการโอเย นี่มาเล่น Minecraft เวอร์ชัน Minecraft พี อี เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ ลบทิ้งแม่งเลย ถ้าพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ หัดแคส เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เย็ดเดียวปลาดำไอสัตว์ งั้นผมขอตัดไม้ก่อนนะครับ คืนแรกเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ที่แน่ๆกระทืบไลค์นะครับ ให้ถึงสิบไลค์ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น คาบขวาน เฮ้ย เดี๋ยว ใครอยากให้ผมทำคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ ใครอยากให้กำลังใจผมก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ wallet ให้นะครับ ที่ผมเลือกเล่น Minecraft เวอร์ชันนี้ก็เพราะมันเล่นง่ายครับ ผมชอบ อ่ะ ปลูกคืน สิ่งแรกเราต้องตัดไม้และทำบ้าน ผมผิดพลาดตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้แก้ไข เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวขวานพังค่อยทำบ้าน ยึดดู ยึดดูอะไรวะ เดี๋ยว จะสร้างบ้านตรงไหนวะ ผมจะลงคลิปวันละ เฮ้ย วันละหนึ่งคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ที่แน่ๆอย่าลืมกระทืบไลค์ กระทืบไลค์ให้ถึงสิบไลค์นะครับ เหมือนพี่เนท กระทืบไลค์ ถ้าผู้ติดตามถึง สิบ คน ผมจะมาเล่น อาร์ โอ วี นะครับ เดี๋ยวมาแคส อาร์ โอ วี กัน ยึด แอปเปิล อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยให้ผมด้วยนะครับ เอ้า ขวานพัง เย็ดเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำที่ขุดหินก่อน ทำที่ขุด แล้วไปขุดหินกัน ขุดหิน ตืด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  มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ เปิดพัดลมแรง ร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ โอ้โห ไม้เต็มเลย เดี๋ยวสร้างบ้านตรงไหนวะ เย็ดโด เฮ้ย เดี๋ยว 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 เมืองเหรอ เฮ้ย อ้าว โอ้โห ทำให้กูสตกใจเลย ขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับ ช่วงนี้เป็นไข้เจ็บคอ เสียงอาจจะใหญ่ๆทุ่มๆหน่อยนะครับ เหี้ย ใครมาแว้นวะ เฮ้ย เดี๋ยวปรับ น่า ใหญ่จัง มา ผมชอบอะไรที่ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เหี้ยอะไรวะ โอ้ผมใหญ่ อันอื่นก็ใหญ่ด้วยนะครับ เฮ้ย คิด คิดลึกละ คิดลึกละ แขนผมไง ใครอยากให้ผมทำอะไรก็เมนไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาอ่าน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว จะมืดจังวะ เฮ้ย เที่ยงอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อยากถามอะไร ถามมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปอ่าน เชี่ย ทำไมขุดหินได้เยอะจังวะ เราต้องใช้อย่างประหยัด โอเค ว้าว มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลย เฮ้ย เราจะไปสร้างบ้านตรงไหนดีนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยว ผมไม่ค่อยชอบ เมืองเยอะเกินไป เมืองมันเยอะเกินไป เฮ้ย อะไรแวบๆ แกะ อย่าโดย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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  แกะสองตัวเราต้องฆ่า เอาไอ้สัตว์ มึงลงมาทำไม ไอ้สัตว์ กูขึ้นไปหามึง เย็ดโด เราก็ได้ขนแกะมาแล้วหนึ่งอัน ไก่ ไก่รอ เย็ดโด นี่ นี่แกะไอ้บ้า ไอ้แกะบ้า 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 เฮ้ย วัว อืม อุดมสมบูรณ์จัง อ้าว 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 เฮ้ย ไอ้วัวเหี้ยนี่ ขนไก่ตีมึงเลยนะเว้ย นี่แน่ อืม เฮ้ย นี่ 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 เราก็ได้มาแล้วนะวัว หมู หมูใช่ไหม หมู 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 อุ้ย ทำไมมันอึดจัง อืม อุ้ย อุ้ย ลาวา เฮ้ย สร้างบ้านแถวนี้ไหมวะ อ้าว หิวซะแล้ว ไม่น่าวิ่งเลย ผมอยากสร้างบ้านใกล้ริมน้ำ กี่นาทีแล้ววะ อืม ไม่บอกกูอีกไอ้สัตว์ เยดโดปลาดำ เฮ้ย แกะ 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 เราจะฆ่า เราจะได้ที่นอนแล้ว คืนนี้เรารอดแล้ว คืนนี้เรารอดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว แกะจ๋า แกะ เรารอดแล้ว หวังว่าจะไม่ตกลาวาตาย อืม ที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ งั้นสร้างบ้านแถวนี้ก่อน จะมืดแล้ว เยดโด สร้างหลังเล็กๆ แล้วค่อยขยาย อ้าว เฮ้ย มืดแล้ว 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 ผีอย่าเพิ่งมานะ เฮ้ย กูเปิดผีไหมวะ เปิด เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย ไหนดีกู เอา ไอ้สัตว์ ผีมันจะมาหากูแล้ว โอ้ย ยิโต้ ผีมายังวะ ไม่นะ ไม่ โอ้ไม่นะ เย็ดได้ที่นอนแล้ว นอน งั้นคลิปนี้ผมก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ